ล่าสุด ครูบี๋กับป๊าทหารงานเข้าหนัก เมียท้อง แปด เดือน นอนเลือดออกอยู่โรงพยาบาล แต่ผัวทหารตัวดี ดันพากิ๊กครูสาวไปเปิดตัวกับที่บ้านหน้าตาเฉย แถมยังมีแชทหลุดคุยกันเรื่องติดลูก เรื่องป้องกันแบบโจ๋งครึ่ม เรื่องนี้ไม่ใช่แค่รักสามเศร้า แต่มันคือเรื่องของศีลธรรมที่พังยับเยินของคนในเครื่องแบบกับคนที่เป็นถึงแม่พิมพ์ของชาติ ตอนนี้ครูบีหรือคุณบานแย้มเนี่ยท่าทางจะเครียดจัดไม่เบาเลย เพราะหมายศาลเริ่มจ่อคอหอยเข้ามาทุกที แถมป๊าหรือสิบเอกตัวต้นเรื่อง ก็ดูเหมือนจะเตรียมชิ่งหนีเอาตัวรอดไปคนเดียวแล้ว เรียกว่ามรสุมชีวิตรุมเร้าสุดๆ ทั้งเรื่องคดีความไหนจะเรื่องงานที่ส่อแววจะโดนไล่ออก จนหลายคนแซวว่านี่มันปีชงของแท้ แต่ถ้าพูดกันตามตรง มันคือผลของการกระทำที่ทำไว้กับคนอื่นมากกว่า หลักฐานที่หลุดออกมาเนี่ยบอกเลยว่าอ่านแล้วอึ้ง แชทคุยกันหวานหยด มีทั้งเรื่องที่ฝ่ายชายกลัวฝ่ายหญิงจะท้อง คุยกันเรื่องใส่ถุงยาง ประโยคเด็ดที่ว่า ถ้าป๊าไม่ปล่อยก็ไม่มีหรอกลูก หรือบางทีป๊าก็ดึงออกไม่ทัน มันเป็นหลักฐานมัดตัวที่ดิ้นยังไงก็ไม่หลุด ทางโรงเรียนที่คุณครูคนนี้สอนอยู่บอกว่า เธอหายหน้าไป สิบสี่ วัน อ้างว่าป่วยและมีใบลาตามระเบียบ แต่ผอ.เขาไม่ปล่อยไว้แน่ เตรียมตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง ส่วนฝ่ายชายต้นสังกัดทหารเขาก็เอาจริง พรุ่งนี้เรียกสอบแน่นอน ถ้าผิดจริงก็ไม่รอดเหมือนกัน มาดูฝั่งคุณน้ำตาลที่เป็นเมียหลวงกันบ้าง เธอเป็นพยาบาล สู้ชีวิตสร้างครอบครัวกับสามีทหารคนนี้มานานกว่า ห้า ปี มีลูกด้วยกันหนึ่งคนแล้ว และตอนนี้เธอกำลังอุ้มท้องลูกคนที่สองได้ แปด เดือน จดทะเบียนสมรสถูกต้องทุกอย่าง แต่ความรักที่สร้างมาก็กลับพังเพราะความไม่รู้จักพอ ช่วงกันยายนคุณน้ำตาลเริ่มสงสัย เพราะผัวอ้างว่าติดเวรบ่อยผิดปกติ แต่เพื่อนที่หน่วยดันบอกว่าออกไปนานแล้ว พอเค้นดูโทรศัพท์ถึงได้รู้ความจริงว่าแอบกินเงียบมานาน ที่มันน่าเจ็บใจจนจุกอกที่สุดคือช่วงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม วันนั้นคุณน้ำตาลเครียดจัดจนตกเลือด ต้องหามส่งโรงพยาบาล นอนรักษาตัวด้วยภาวะแท้งคุกคาม อาการแย่ทั้งแม่ทั้งลูก แต่ในขณะที่เมียหลวงกำลังสู้เพื่อชีวิตลูกในท้อง ผัวตัวดีกลับแอบพิมพ์แชทหวานกับกิ๊กครูสาว เรียกกันป๊าป๊าบีบี ฟังแล้วมันน่าโมโหแทนจริงๆ พอคุยกับเมียที่นอนป่วยกลับใช้คำพูดรุนแรง ไม่เห็นหัวกันเลยแม้แต่นิดเดียว ความร้ายกาจยังไม่หมดนะ ช่วงต้นเดือนตุลาคม ผัวตัวแสบลาพักร้อนอ้างว่าจะกลับไปหาพ่อแม่ที่อุดร แต่ความจริงคือพาครูบีไปเปิดตัวกับครอบครัวตัวเอง ทิ้งให้เมียหลวงนอนเหงาเฝ้าไข้ตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาลคนเดียว คิดดูสิว่าคนเป็นเมียจะรู้สึกยังไง เงินทองก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาหมุนเป็นค่านมลูก แต่ผัวกลับเอาเงินเอาเวลาไปเปย์หญิงอื่นจนเสียผู้เสียคน จนสุดท้ายความลับมาแตกตอนมกราคม คุณน้ำตาลตาม จี พี เอส ไปจนเจอว่าผัวแอบไปอยู่คอนโดกับกิ๊ก แถมมีคลิปเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขลืมโลก ไม่สนเลยว่าเมียที่บ้านกำลังจะคลอดลูก นี่ยังมีเรื่องเพื่อนครูออกมาแฉซ้ำอีกนะ ว่าครูบีไปยืมเงินเขามาแล้วไม่คืน เพื่อนต้องกู้เงินสหกรณ์มาให้ตอนลำบาก แต่พอได้เงินไปกลับทำตัวล่องหน แชทไม่ตอบ โทรไม่รับ ทิ้งภาระให้เพื่อนที่มีลูกสามคนต้องแบกรับแทน บอกเลยว่าทำกันได้ลงคอจริง ๆ ถ้ามองกันแบบเป็นกลางนะ ทั้งทหารและครูคืออาชีพที่มีเกียรติ เป็นข้าราชการที่กินภาษีประชาชน การทำพฤติกรรมผิดลูกผิดเมียแบบนี้ มันสมควรแล้วหรือที่จะให้คนแบบนี้มาอบรมเด็กหรือรับใช้ชาติ ความซื่อสัตย์เนี่ยมันคือพื้นฐานชีวิตคู่ ถ้าเรื่องนี้ยังทำไม่ได้ เรื่องใหญ่อื่นจะไปหวังอะไรได้ เราอยากจะฝากถามทุกคนนะ ว่าทำไมยุคนี้การนอกใจถึงกลายเป็นเรื่องปกติ ที่คนทำผิดมักจะหาข้ออ้างให้ตัวเองดูดีเสมอ แล้วเราควรจะมีมาตรการจัดการกับข้าราชการที่ประพฤติชั่วในเรื่องศีลธรรมแบบนี้ให้เด็ดขาดกว่าที่เป็นอยู่ไหม ลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเราไว้เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป สวัสดีค่ะ